แจกโค้ดส่วนลดเมื่อซื้อซิมผ่านทางเว็บง่ายๆ มาดูกันเลย
ขั้นตอนแรกเราก็จะเข้ามาที่หน้าการค้นหา
พิมพ์เว็บไซต์ของ Global SIM ตามนี้ได้เลยนะพอมันเด้งเข้ามาหน้านี้แล้วกดไปที่รูปซิมด้านบนจะขึ้นให้เลือกนะว่าเราอยากได้แบบ
และ ให้กด มัน
eSIM หรือ SIM card วันนี้เราเลือกแบบ
แต่
eSIM ก็สามารถติ๊กเข้าไปได้เลยตรงช่องนี้เราสามารถเลือกประเทศปลายทางที่เราจะไปได้เลยนี้เราก็จะเลือกเป็นแพ็กเกจของญี่ปุ่นกดเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะมีให้เราเลือกนะว่าเราต้องการเป็นแพ็กเกจไหน
ส่วน วัน พอกด
ค่ายของญี่ปุ่นก็จะมีทั้งหมด สอง ค่ายนะ ไม่ว่าจะเป็น ไอ ไอ เจ Docomo หรือ SoftBank ลงมาด้านล่างเขาก็จะมีรายละเอียดของซิมบอกสำคัญเราสามารถเลือกได้ด้วยนะว่าเราอยากได้กี่
เลื่อน ที่
จี บี ต่อวัน และสามารถเลือกจำนวนวันที่เราต้องการใช้งานได้ด้วยนะ
และ
และหลังจากเราเลือกครบแล้วเนี่ยก็สามารถกด
นะ
Add to cart ได้เลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้านี้ช่องนี้เนี่ยสามารถใส่โค้ดของทางร้านได้เลยนะนี้ก็จะเป็นโค้ดลับของทางร้านสำหรับลูกค้าที่ซื้อซิมผ่านทางเว็บสามารถกดโค้ดตามนี้ได้เลยใส่โค้ดเสร็จแล้วเนี่ยกด
แล้ว ช่อง โค้ด สาม พอ
Apply ก็จะขึ้นเลยนะว่าเราได้ส่วนลดกี่บาทจากนั้นก็กดเช็คเอาท์ได้เลยพอหน้านี้เด้งขึ้นมาเนี่ยให้เราทำการกรอกอีเมลข้อมูลต่างๆสำหรับการจัดส่ง eSIM นะเราจะใช้ระบบการจัดส่งผ่านทางอีเมลสะดวกต่อการติดตั้งมากๆไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนของบนโลกนี้นะก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยวิธีการชำระเงินก็สามารถเลือกได้ด้วยนะว่าจะจ่ายผ่านบัตรหรือพร้อมเพย์นี้เราเลือกจ่ายผ่านพร้อมเพย์ก็สามารถติ๊กไปได้เลยเลื่อนลงมาด้านล่างสุดแล้วเนี่ยก็จะเจอคำว่า
มัน หลัง แล้ว และ ตัว ซึ่ง และ และ วัน พอ
Pay with พร้อมเพย์นะสามารถกดเข้าไปได้เลยคิว
คิว
อาร์ code ขึ้นมาแบบนี้ก็สามารถกดสแกนชำระเงินผ่านทางธนาคารได้เลยง่ายมาก
ชำระ
ถ้าใครชอบฝากกดติดตามร้านเราไว้ให้ด้วยนะคลิปหน้าเราจะมาสอนวิธีการติดตั้ง
เดี๋ยว
eSIM แบบง่ายให้ดูกัน